วันนี้แม่บ้านจะพามาทำมะม่วงหนึบค่ะ เป็นการถนอมอาหาร เก็บไว้กินได้นานๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กล่องเก็บไว้ หรือจะทำขายก็ได้เลย อร่อยหนึบหนับ กินเล่นเพลินๆเลยค่ะ ใช้มะม่วงแก้วขมิ้น 3 กิโลกรัมค่ะ เลือกที่แก่จัดไม่สุกเกินไปนะคะ นำมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่น ต้องระวังมือนะคะ ผ่าซีกแบบนี้ ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วเราก็ฝานด้านข้างด้วยค่ะ นำมาหั่น แม่บ้านหั่น 3 ชิ้นนะคะ ด้านละ 3 ชิ้น นี่ค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ หั่นจนหมดมะม่วง 3 กิโลกรัมนะคะ ใครจะใช้เป็นมะม่วงชนิดอื่นก็ได้ค่ะ แต่สีเขาจะไม่เหลืองสวยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ 1 กิโลกรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูจะทำให้มะม่วงของเราไม่เละค่ะ คลุกเคล้าน้ำตาลนะคะ ให้ซึมเข้าไปในเนื้อมะม่วง เติมน้ำเปล่าให้พอปริ่มๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วยกขึ้น ตั้งไฟค่ะ วันนี้แม่บ้านใช้เตาถ่าน พอน้ำเชื่อมเดือดค่ะ เดือดแบบนี้ ปล่อยให้เดือดประมาณ 20 นาที เราจะไม่ทำให้น้ำเชื่อมเขาเหนียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรัดมะม่วง แล้วก็เหนียว ไม่แห้ง นี่ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเชื่อมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาวางเรียงค่ะ เรียงในตะแกรงหรือภาชนะที่สะอาดแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดด้วยผ้าขาวบาง ตั้งตากแดดไว้ค่ะ 2-3 แดด หรือจนแห้งดีค่ะ มะม่วงของแม่บ้านตากประมาณ 2 แดด ก็ได้ความแห้งแบบนี้ค่ะ ลองชิมกันดูค่ะ นี่ค่ะ สวยงามน่าทานสุดๆ หนึบเลยนะคะ ไม่แห้งไม่แข็งเกินไป อร่อยมากๆค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวาน เอาเค็มนิดๆ นี่ค่ะ นำมาบรรจุใส่กล่อง เก็บไว้ทานค่ะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้ หรือจะเข้าตู้เย็นก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครจะทำขายก็จัดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกล่องแบบนี้เลย ความอร่อยก็อยู่ที่ชนิดของมะม่วงด้วยนะคะ มีส่วนค่ะ นี่ค่ะ ของแม่บ้านแก้วขมิ้นอร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ